ครับในช่องปากของคนเรานี่คือยาสีฟันสิ่งที่เราคิดสูตรนี้ขึ้นมาเราพยายามคิดว่าในช่องปากเนี่ยปัญหามันคืออะไรที่เป็นหลักแล้วทุกคนเป็นในเอเชีย ส่วนใหญ่ทางด้านการของการตลาดเขาก็จะเลือกเขาเรียกอะไรนะครับยาสีฟันเฉพาะทางเสียวฟันสูตรหนึ่ง นะครับเคลือบฟันสูตรหนึ่งฟันผุรากฟันแล้วแต่ของเราเราออกมาหลอดเดียวแต่เรารวมเอา5 Marketing ที่เขาเอาไปแยกขาย5หลอดมารวมอยู่ในหลอดเดียวเราเรียกว่า 5 in 1 อันดับแรก สิ่งที่คุณใช้ก็คือ พวกฟูเดนเขาเรียกอะไรเราใส่ตัวของ พี่เอ็มดีขออนุญาตไม่พูดตัวภาษาอังกฤษแล้วกันสิ่งที่เราใส่ก็คือเรามีใส่สารที่ลดคราบหินปูนได้รวดเร็วและเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้คุณ มีหินปูนแล้วฟันแล้วปากเหม็นเราพูดกันตรงๆนะและที่สำคัญเราใส่ สารตัวหนึ่งที่มันไม่ใช่แค่ฟลูออไรด์นะครับมัน เขาเรียกสแตนนอสนะครับฟลูออไรด์พิเศษที่มันเคลือบฟันป้องกันฟันผุฆ่าเชื้อจุลินทรีย์และลดเสียวฟันไปในตัวเอามีไหมล่ะ ที่เป็นฟลูออไรด์ลดเสียวฟันในขณะเดียวกันมันมีสารเคลือบฟันถ้าใครเคยใช้แล้วจะเหมือนพี่เอ็มดีบอกเลยก็คือพอสีไปแล้วเนี่ยมันจะดูฟันลื่นและเหมือนมีอะไรหนาๆกว่าปกติจริงไม่จริงอ่ะใครลองดูใครใช้แล้วคิดว่าพี่เอ็มดีพูดถูกตัวนี้พี่เอ็มดีลองใช้มาประมาณสัก10 วันละก่อนสินค้าจะออก พี่เอ็มดีมีความรู้สึกเวลาสีแล้วนะพี่เอ็มดีเอาลิ้นตัวเองแตะไปที่เคลือบฟันพี่เอ็มดีก็อายุเยอะแล้วนะมันเรียบแต่มันเหมือนมีหนาๆขึ้นแต่มันเรียบแล้วมันลื่น มากขึ้น นะครับและคนที่เป็นคนที่สูบบุหรี่หรือคาบกาแฟที่ฟันเหลืองๆจากที่ไม่ใช่เนื้อฟันนะครับเราจะให้เดรสซิลิก้าในการขัดพวกนี้โดยไม่ทำลายผิวฟันไม่ทำลายสารเคลือบฟันธรรมชาติของเราเลยไม่ทำให้ฟันบาง นะครับและที่สำคัญพอเราใส่ตัวนี้ปุ๊บมันบำรุงเหงือกและตัวหนึ่งที่พี่ไม่เคยเห็นในยาสีฟันคือรักษารากฟัน ในฟันของเรานะครับมันมีการเป็นผุได้อะไรได้แต่สำคัญคือรากฟันเนี่ยเวลาเราผุเข้าไปเนี่ยมันจะเข้าไปในเส้นประสาทตรงกลางแล้ววิ่งเข้าไปที่รากฟันถ้าเราไม่ฆ่าเชื้อไอ้เจ้าแมงตัวนี้มันจะวิ่งไปที่ระบบประสาทเราจะปวดฟันเสียวฟันแล้วเราต้องไปรักษารากฟัน 30,000 40,000 60,000 บาท ตัวนี้มันจะเป็นสารตัวหนึ่งไปปิดรูเซลล์เส้นประสาทที่ทะลุไปไม่ให้แมงกินฟันหรือเชื้อโรควิ่งเข้าไปในรากประสาทฟัน โห มันคือสุดยอดอะนะครับมันคือสุดยอดจริงๆและที่สำคัญเวลาเราสีฟันมันมีสารตัวหนึ่งเขาเรียกตีมคิวฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ติดมากับลิ้น จริงๆแล้วของคุณพวกเราแปรงลิ้นกันด้วยนะแปรงลิ้นกันด้วยแปรงลิ้นกันด้วยนะแล้วจะมีเขาเรียกอะไรครบบัตรออยเป็นการพลัวครับคล้ายๆอย่างนั้นช่วยยับยั้งแบคทีเรียแล้วที่สำคัญมันเป็นสารตัวหนึ่งที่ใส่ในน้ำยาบ้วนปาก นั่นแปลว่าเราสีฟันไปแล้วเหมือนใช้น้ำยาบ้วนปากไปด้วย เพราะเราใส่ clove bud oil ที่ใส่ในน้ำยาล้างปาก น้ำยาบ้วนปากครับ ให้ปากเราหอมสดชื่น คราวนี้เหงือกแข็งแรง ฟันไม่ผุ เคลือบฟันแข็งแรง ฟันขาวขึ้น กลิ่นปากไม่มี ลิ้นเริ่มสะอาดขึ้น เสียวฟันไม่มี คุณว่าอันเนี้ยคือ 5 in 1 อันนี้พี่ MD พูดเอง ลดกลิ่นปาก ลดคราบเหลือง ไม่มีผสมแป้ง ตื่นเช้ามาน้ำลายไม่เหนียวบูดแล้วมีกลิ่นเหม็น พี่ MD ไม่กล้าว่าพูดว่าปากหอมนะ โดยปกติคนเรานะครับ ถ้ามีสารเติมเต็มที่เป็นพวกแป้งอะครับ เรานอนรู้สึกว่าขอโทษนะ น้ำลายดูจะเหนียวแล้วเหม็นกว่าปกติ ถ้าน้ำลายเหม็นกลิ่น ถ้ามีคนใกล้ชิดพูดเนี่ยคุณจะมีกลิ่นปากเลย แต่ตัวนี้ไม่เป็น น้ำลายไม่เหนียวยังคงใส แล้ว <laughs> กลิ่นไม่มี นี่คือยาสีฟันชนิดพิเศษของไลออนนัทผลิตออกมา 199 บาท ข้างกล่องสวยมากกำไร 200 เลย 399 ใครใช้แล้วว้าวบ้างอะถามจริงๆ ไม่ต้องยอนะครับ เราตอบแบบเชิงสร้างสรรค์นะ ของคุณว่าดีจริงไหมดีจริงไหมกดดีมาให้หน่อยได้ไหมจริงไหมจริงอย่างที่พี่ MD พูดไหมคุณลองใช้ครับ รับรองนะครับ บีบนะครับ เพราะงั้นนี่สุขภาพช่องปากของเราเราเน้นมากๆ พี่นีพูดตรงนี้เพื่อให้คุณรู้สึกตื่นเต้นกับมันนะครับ เดี๋ยวโปรโมชั่นใกล้จะหมดละนะ ดีไหมดีไหมคราวนี้เรามาดูมูสล้างหน้า เอาละมูสล้างหน้านี้ไร้น้ำมันนะ SLS free นะ ไม่มีส่วนผสมของน้ำมัน ไม่มีส่วนผสมของซิลิโคน ไม่มีส่วนผสมของการที่ทำให้สารที่เข้าไปอุดรูขุมขนให้เกิดสิวอุดตัน เอ๊นี่มันครีมล้างหน้าหรือเปล่า เราก็เลยคุยกับทางไลออนนัทแหละบอกว่าเราอยากได้ cleansing ที่มัน make up cleansing ด้วย คือ make up remover ครับ เพราะฉะนั้นคนที่ทาหน้าครับแต่งหน้าที่ไม่ใช่สารกันแดด เอ้ยไม่สารกันน้ำนะ มันจะล้างออกในครั้งเดียว หรือถ้าให้สะอาดจริง ๆ นะครับทำ2ครั้งครับ สะอาดหมดจด แต่ตอนนี้มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าเขาลองเลย ไม่ใช้โทนเนอร์ล้างหน้า ฟอกเลย ออกมาเขาบอกสะอาดมาก โดยเอาทิชชู่ ไม่โทษทีครับเขาเรียกทิชชู่เปียกใช่ไหมเสมลายเช็ด เขาบอกผิวหน้าเขาไม่มีแป้งสีเหลืองๆติดมาในการล้างครั้งเดียว และมันจะเคลือบผิว คราวนี้พี่เอ็มดีพูดภาพรวม สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราใส่ rose water น้ำของสมุนไพร ไม่ใช่น้ำสมุนไพร น้ำของดอกไม้ในตระกูลกุหลาบ มันด้วยอะไร มันปรับสีผิว มันทำให้ออร่าผิว ทำให้ชุ่มชื้น เพราะมีไฮยาลูรอนผสมด้วย ลดริ้วรอย กลิ่นหอมธรรมชาติ ในการต่อมาเราใส่ลดการระคายเคืองผิวเราเคยไหมครับ เราล้างหน้าไปแล้วหน้าจะแห้งๆ มันจะเป็นผื่นคันแล้วผิวขุยๆ ตัวนี้ไป มันจะเพิ่มคอลลาเจนเข้าไปที่ผิวแล้วทำให้ผิวเนียนเรียบและกระชับรูขุมขน นี่คือโฟมล้างหน้านะ ไม่ใช่เซรั่มสโนนะ และที่สำคัญเรามีสารสกัดจากน้ำผึ้งนะครับ Fermented Honey เป็นน้ำผึ้งจากบัลแกเรีย บัลแกเรียเนี่ยเขาเป็นน้ำผึ้งจากนมวัวเขาสกัดมานะครับ เป็นหมักกับเอนไซม์ชนิดพิเศษจากพืช เวลาเราล้างไปเรื่อยๆครับ สัก1สัปดาห์คุณจะเห็นว่าผิวคุณอ่อนโยน นิ่มขึ้น เนียนขึ้น แต่ดูกระจ่างใสขึ้นจากการล้างหน้า แล้วเราใส่วิตามิน B ไป B3 ไป 3 เท่าเลย ช่วยลดริ้วรอยกระด่างดำสมมติคุณมีรอยสิว มีฝ้ากระ มีรอยคล้ำ หรือรอยที่โดนจากแดดกล้านที่นั่นนะ มันจะช่วยเรื่องของลดริ้วรอย และที่สำคัญขอบใต้ตาคล้ำๆมันมีเส้นเลือดฝอย ไอ้ตัววิตามิน B3 กับสารสกัดที่เราใส่เข้าไป มันไปช่วยเรื่องทำเขาเรียกขอบตาหมองคล้ำได้ด้วย คุณเวลาคุณล้างเสร็จคุณแช่ไว้นิดนึงนะครับ แล้วคุณก็ไปสีฟันไปสระผมอะไรก็แล้วแต่สัก 3-5 นาทีได้นะครับ อันนี้ PMD เพิ่มขึ้นมา หน้าคุณไม่คันแน่ มันก็เหมือนเราใส่สารบำรุงแล้วล้างหน้าออกนะครับ และตัวสุดท้ายมันทำให้คุณเนี่ยพวกผิวแพ้ง่าย ตัวนี้ไม่เป็นเลย ทั้งหมดทั้งมวลมันคือมูสของไลออนนัทคุณปรบมือให้เขาเป็นเลข 666 หน่อยได้ไหม พี่ MD ใช้เวลาตรงนี้เพื่อให้คุณเห็นว่าเราตั้งใจทำโฟมล้างหน้าในราคา 299 บาท พี่ MD นะ ไม่ได้ตื่นเต้นเพราะวันนี้มาพูดให้มันอยากจะให้ซื้อของนะ แต่พี่ MD อยู่กับไลออนนัทขอบคุณจริงๆ ที่เขามีประสบการณ์ 15 ปี 16 ปีกับเรื่องของโฟมแล้วนะที่เขาขายใน OEM อ่ะ แล้วก็ขายใน Lazada เราฉีกทุกกฎเลย เราฉีกทุกกฎเลย คุณกด 666 กันมาเลย นี่มันคือสุดยอดยาสีฟันกับมูสล้างหน้า แล้วถามว่าทุกคนล้างหน้าไหม ทุกคนสีฟันไหม แล้วขอโทษ 199 บาทกับ 299 บาท ข้างกล่องบวก 200 บาท คุณขายสู้กับซิงเกิลสบายนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้โปรโมชั่นนะครับ ที่เราทำคือ 4 แถม 1 3 แถม 1 ครับ จบข่าวขอต่อโปรโมชั่นที่คุณซื้อสินค้ามีมากพอนะครับ โดยเฉพาะมูสล้าง5 3 แถม 1 ทำไมเป็น 4 แถม 1 ครบ100พอดี ทำไม 3 แถม 1 ครบ100พอดี 100 PV นะครับ 700 กว่าบาทครับ กับ 800 กว่าบาท คุณลองดูนะ5หลอด 700เอาตีสัก800 บาท 5 หลอด หลอดละ100ต้นๆ 150 160 บาท โห ขอบคุณที่เราได้เจอคุณ ขอบคุณที่คุณได้เจอเรา เรามี Lionut Lab Laboratory โรงงานผลิตจาก Maple Skin นะครับ เขาทำให้เรามากมายขนาดนี้ แล้วราคาข้างกล่องว้าวไหมอ่ะ สู้ตลาดซิงเกิลสบาย สู้ตลาดซิงเกิลสบาย